โอ้อาจารย์เดียวเสียหยังโอ้ ของแท้โอ้
ของขึ้นละ
แท้ โอ้ ของแท้โอ้
ของขึ้นละ
แท้ 4
8
6
7
8
6 7
ครับ
กับ 7 6 8
7 6
7 6 8นำกลับมานำ
ให้สลับ สลับที่
ครับ
มั่นใจ64
ครับผมคิดแน่นอน
แน่นอน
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 คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับวันนี้เราเดินทางมาที่หลักกิโลนะครับงวดที่แล้วออกหลักกิโลเต็มๆเลยนะครับ1661นะครับ วันนี้อาจารย์เดียวนะครับ อาจารย์เดียวมาทำพิธีที่ หลักกิโลขอให้ต่องวดนะครับอ่ะเราติดตามไปด้วยกันกำลังเริ่มพิธีนะครับ
แล้วก็ข้างหน้า
อ๋อ ต้องใส่เป็นจุดเป็นจุดบ่
โอ้ต้นนี้หญ้าขึ้นยางงามเลยเนาะ
ไปเสียบ
ฮะไปเสียบที่ไหน ที่กระถางบอกครับ
โอ้ขากล้องไม่อยู่
จานเดียวของแท้เด้อมาแล้วครับ
จานเดียว
อ่ะ โอ้ย
ยกขันให้เราเนี่ย
โอ้
สาธุสาธุสาธุ
ประวัติ
แผ่
ฮะ
แผ่ผายปลา
เปิด อุ้ย
แผ่แผ่แผ่
แผ่แผ่อะไรแผ่
แผ่แผ่ผายปลา
แผ่ผาด
โอ้แพร่ผ่าแพร่ผ่าแพร่ ผ้าแพร่ผ้าแพร่
เอาแพร่ผ่านบาให้ผมเนี่ยเอาผ่านเลย
ครับพี่ดิ มาไปดีเลย
เปิดแล้ว
เปิดแก้
เปิดน้ำ
เปิดดิ
เอาข้างนอกเลยเอามาข้างนอกเลย หันมาข้างนอกเอานั่น
เอาสลักนั้น
ไม่ใช่เอาแก้วมา ลิงข้างนอก
อาจารย์กำลังไล่เวทมนต์นะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึง เบาแล้วครับเบาแล้ว
เป่าแล้วเป่าแล้วเนาะ
ถือว่าใส่เวลาบดลเนาะสำหรับอาจารย์เดียวนะครับ
ใจเลย น้ำเนี่ยน้ำ
น้ำขวดน้ำเปิดน้ำเปิดน้
ผัก
ฮะอ๋อเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้
เจ้า สักที
สัก
สักเค
อืม
สักเคให้อาจารย์แน่
ปริตวานาเมตังสเมตาปตันตาวิคิตจิตตาปริตังปนันตุสกเกกเมจลุเปกิลิสิกลตเตจันตลิเกวิมาเนติเปรเตจคาเมตลุวนาคาเนขหาวตุมิเกเต ปุมาเจยันตุเทวสลัทลาวิสเมยคันทปนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวมิสุนันตุธัมมัสสวนกโลยมทันตาธัมมัสสวนกโลยมทันตาธัมมัสสวนกโล อายัมปทันตา
สาธุสาธุ ปังปัง
เอาน้ำ
ไข่
แป้งหรือน้ำ
ไข่ไม่เห็นไข่
ฮะ
มันมีไข่
ขาดไข่
ขาดไข่โอ้ เอา
โอ้เงิน12 บาทเงิน12
เงิน12 บาทเดี๋ยว ใส่ไข่ก่อนใส่ไข่ก่อน โอ้ยขาดไข่ขาดไข่
ได้เลขบ่เฮียง
เฮ้ย
โอ้เนี่ยบ่เห็น24 บาท
ขาย24 บาท
โอ้จะสิได้เลขเราบ่ได้ บ่เห็นค่ายเนาะ
ตายตายตาย
อาจารย์ว่าแล้วดูอาจารย์ว่าแล้ว
ลืมของสำคัญก็ลืมค่ายเนาะอาจารย์เดียว
มันขาดไข่
จะได้จะฮู้ลืมค่ายเพิ่น
โอ้ยยกไม้เด้อ
ยกไหม
ขาดค่าย
เย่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 
เย่เย่เย่
เย่เย่เย่ ว่ามันเย่เย่เย่
ขาดค่าย
ไม่ใช่
โอ้
เย่เย่เย่นะ
คือขาดแท้เดี๋ยวผมใส่ค่ายให้เราก่อน
โอ้เอาใส่อันนั่นไปดิ ค่าย24 บาท
24 บาท
ค่าคู่ค่าค่ายเพิ่นเนาะ
จานเดียวโอ้ยเจอยังขาดค่ายสาธุสาธุ
ขอไข่หลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
อันนี้ค่ายปิค่ายอีกอันหนึง
อ่า
ให้พร้อมครบ
อ่ะ
โอ้
โอ้
ขาดแค่อาจารย์เดียว
ขาดค่ายบ่ได้ตัวเลขเด้อขาดค่ายบ่ได้ตัวเลขเด้อ
ค่ายบ่ครบยกไม้ครับยกไม้ค่ายบ่ครบ
อาจารย์เดียวนะครับ เห็นจังสี่นะครับ พี่น้อง อย่าลบหลู่นะครับเด้อเพราะว่าอาจารย์เดียวนี่ เคยมาทำพิธีที่หลักกิโลนี่ตัวเลขนี่เขา
สาธุสาธุ
หลายงวดต่อหลายงวดเนาะแต่นี่จะ
หมานหมาน
นานพอสมควรเนาะที่ อาจารย์เดียวนะครับ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ งวดนี้
ลืมค่าขาย
ลืมค่าค่ายครับผมโอ้บ่ได้บ่ได้แบบนี้บ่ได้เอาไม้เอาไม้
อาจารย์เดียวจะเป่าแล้วนะครับ
มันเลขมันสิบ่เข้าจังซี่นะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวผมไปตั้งทั้งผุนก่อนเพราะว่าอาจารย์เดียวผมจะทำพิธีอยู่ฝั่งพุ่น
แม่นแม่นตรงไปทางพี่เฮา
ออกมาไหมออกมาทางไม้
บรรยากาศสด
ขังขังขัง
มาแน่มาแน่
มาแท้ๆฮะ
แป้ง
แป้งซิดให้เอามีต้องมีลูกศิษย์ได้บ่เทื่อนี่
แป้งแป้ง
ไผสิเป็นลูกศิษย์เรา
เอ้า
เปิด
เปิดให้วะ
โอ้
ต้องเปิดให้
มือวินี่แล้ว
เปิดให้เปิดให้
ต้องเปิดครับต้องเปิดบ่ได้บ่ได้แบบนี้ต้องเปิดให้อาจารย์เด้อ
เป่า40ไปแห้ง
เป่าแล้ว40
เริ่มสุกเบเป่าเบเป่า
นี่เด้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ
ครับตะกุตะกักแน่นอยนึงเนาะ
เพราะว่านาน
อันไหนถ้าค่ายบ่ครบเพิ่นก็บ่เอาเลยเด้
ไม่ได้ตัดต่อ
ๆ เอ๊ะมือนี้อาจารย์เดียวมาแปลก มาอยู่ทางด้านหลังเนาะปกติจะอยู่ด้านข้าง แต่มือนี้อยู่ด้านหลังโอ้โพะเลยเดี๋ยวอาจารย์เดียวก็จะเห็นตัวเลขนะครับ
เอาคักๆเด้อจานเดียว
เอาเห็นไหมเนาะ
คักเอา
เอาแล้วครับเอาแล้ว
อาจารย์ลิง ลิงแล้ว
เล็งแล้วครับ
ลิงใส่แล้ว
อยู่ไม่อยู่
อยู่บ่
จานเดียวขอเลย
แปะเหรียญไปที่
หลักกิโล
ด้านหลังหลักกิโลแล้วแปะแล้วครับจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ
จมกระถาแล้วครับ
บ่อยู่
รออยู่
บ่อยู่คักคายบ่พ่อ
บ่เกี่ยว
บัวเกีย
บ่อยู่
นะเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เอาไม้ไม้ไม้เอาไม้เดี๋ยวจานเดียวจะทำพิธีไหม
ขอน้ำขอน้
เหรียญ5เนี่ย
ไหนเรียนหายไปไหนแล้ว
นนเรียนตรงข้างนะอาจารย์เดียวรู้อาจารย์เดียวก็รู้
ใส่เหรียญ5นะคะติด
เอาเร่งแล้วครับอาจารย์เราเร่งครับ
ำอ๋อเล็งแล้ว
แปะที่หลักกิโล
เอาหม่องใดเนาะนี่เนาะ
คือยิ้มเนาะเนาะคือยิ้มนั่น
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
สัตว์ เด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะได้แล้วได้แล้ววะสั้น
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แต่ว่าจะฝังเหรียญให้อยู่ ได้แล้ว แต่ว่าจะฝังเหรียญนะครับ ฝังเหรียญให้อยู่
เร่งดีๆครับ
เล็งละเล็งละ
เร่งดีๆครับอาจารย์
เอาคักๆเด้อส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่
ครับ
จานเดียวเห็นนะ
เด็ดเด็ด
เอาแป้งนี่บ่จานเดียว
นี่ยังไม่
ฮะ
เล็งแล้วครับ
เอาแม่นๆเด้ออาจารย์งวดนี่เสียเดี๋ยวเอาเงินกินปีใหม่แน่
มีเงินเที่ยวปีใหม่
เดี๋ยวมีเงินเที่ยวปีใหม่นะเพิ่นแน่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
เขาสิได้มีเงินเที่ยวกันสิได้ซื้อปุ๊กซื้อตะไลกัน
เอา กำลังวิเคราะห์ ฮะ 867
867
867
867
6
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ชัดแล้ว
อยู่หม่องใดน้อนี่
867
เอ้า จานเดียว
46
ฮะ ข้างล่าง 46
ครับ ตัวเดียว
46 ตัวเดียว
ครับ
867 กับ 46
ครับ ตัวเดียว
7 46
เอาใครมี
867 กับ 46
867 กับ 46 อ่ะ พิมพ์ พิมพ์ พี่น้อง
เดี๋ยวพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์
บ่ได้ยินครับผม ช่องทั้งพี่บ่ได้ยินๆ
ดัง
กับอีหยัง
ไปที่ก็ 64
64
ฮะ
ไป เอ้ย
867
867 บ่ผิด
อ่ะ เบิ่งใหม่ค่ะ เบิ่งใหม่
867 กับ
ครับ 64 ล่าง
64 ล่าง
64 ล่าง
867 กับ 64 ล่าง
ครับ
867 64 ล่าง
ครับ
ครับ
อ้าว เดี๋ยวพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์ 86
บ่มั่นใจ
มันใจตัวใด
กับ 64 ล่าง
สามตัวบ่มั่นใจ
โอ้ สามตัวบ่มั่นใจ
มั่นใจอีหยัง
มั่นใจตัวใด
เออ
สองตัวมั่นใจแฮง
สองตัวตัวใด
64
64
ครับ
มั่นใจเลขสองตัวบ่อาจารย์เดี่ยว
ครับ
867 กับ 64
ครับ
อ้าว พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
เอา นี่ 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 เขียนให้แล้วนี่ แม่นตัวนี้บ่ ถืกบ่
แม่น แม่น
แม่น
ถืกบ่นี่ ถืกบ่นี่
ถืกบ่
มันใจแห่ง
มั่นใจ 64 มั่นใจ
มั่นใจ 64
ใจตัวใด
นี่ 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 นี่
ตีแฮง คอแฮงเหมือนกันน่ะ
โอ้
คือไม่ จะที่ครับเอ้ย
ซื้อกลับ
ซื้อกลับนำ
สามตัวไปกลับสลับ
โอ้ สามตัวสลับที่นำ
โอ้ อยู่คิงยิง
อยู่แท้ ของแท้
ของแท้ มั่นใจ
มั่นใจ
867 กับ 64
มั่นใจ
มั่นใจ 100
100 เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
โอ้ อ่ะ เอา เออ นั่น เอา 867 กับ 64
จานเดียว
จานเดียว จานเดียว โอ้ จานเดียวสิเฮ็ดหยัง โอ้ ของแท้ โอ้ ของ
แข็ง แข็งมาก แข็งมาก แข็งมาก
4
8
6
7
เออ
867
กับ
กับ 768
768
768 นำ กลับมานำ
ให้สลับ สลับ สลับที่
ครับ
มั่นใจ 64
ครับ 64 แน่นอน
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 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่อาจารย์
เอาร้อยพอ
เอาร้อยพอ
การเอาร้อยพอ
เอา โอเคครับพี่น้อง ครับ จังใดก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ เป็น ตัวเลขแนวทางนะครับของอาจารย์เดียวนะครับ นานแล้วนะครับที่อาจารย์เดียวไม่ได้มาที่หลักกิโลนะครับ บางคนเห็นอาจจะเป็นเรื่องตลก โขบฮานะครับแต่จริง ๆ แล้วอาจารย์เดียวเนี่ยที่มาลงแต่ละครั้งนะครับ ตัวเลขจะ ไม่ค่อยพลาดนะครับ เหมือนคนพิเศษเหมือนคนมีเซนส์นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ ปกติแล้วอาจารย์เดียวมานานๆจะมาทีนะครับ วันนี้ เดินทางมานะครับ ที่หลักกิโลนะครับศาลหลักกิโล ตาเซยามีตาจันนะครับ มาวันนี้ก็ได้ตัวเลขตามนั้นนะครับ ตามที่ถ่ายให้ดูเนาะครับอ่ะจังใดมักชอบแล้วจังค่อยเอาเด้อครับเด้อบ่มักบ่ชอบเพิ่งเดียวกับพันๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในนะครับเด้อที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ